สวัสดีครับทุกคนสําหรับเกมค่ําคืนวันพุธที่27มกราคม2564เนี่ยก็ถือว่ามีฟุตบอลที่ทําการแข่งขันกันพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันพุธกลางสัปดาห์มีให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันหลายคู่ทีเดียวนะครับไล่ตั้งแต่ตีหนึ่งเลยนะครับเบอร์ลี่กับแอสตันวิลล่าเชลซีกับวูฟตีสองครึ่งมีไบรทันกับฟูลแลมแล้วก็ตีสามสิบห้านะครับมีเอเวอร์ตันเจอเลสเตอร์แล้วก็แมนยูไนเต็ดเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถือว่า หลายคู่น่าดูน่าเชียร์นะครับมีถึง5คู่ด้วยกันนะสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็มีกันโชติเอเนหนึ่งคู่ด้วยนะอตาลนตาเจอกับลาซิโอนะโอ้นี่คู่นี้ก็น่าดูนะเออน่าลุ้นน่าเชียร์เหมือนกันนะเตะตอน5ทุ่ม45ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกหลีกรองๆแล้วครับสำหรับค่ำคืนวันพุธนะฮะออแล้วก็อ๋ออตาลนตากับลาซิโอนี่เป็นฟุตบอลถ้วยนะฟุตบอลถ้วยอ,อิตาลีนะครับแล้วก็มียูเวกับสปาวด้วยนะครับที่ทำการแข่งขันนะ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกชอบเลือกเชียร์ลีกไหนนะครับคืนนี้คืนวันพุธกลางสัปดาห์ถือว่ามีฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันพอสมควรเลยนะครับถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะครับถ้าเปิดโปรแกรมออกมานี่ครับผมโชว์โปรแกรมในเว็บให้ได้ดูด้วยนะครับว่ามันมีฟุตบอลเยอะมากจริงๆนะครับอ่ะแต่ โฟกัสหลักนะครับที่ผมจะมาพูดถึงก็คงจะเป็นเกมพรีเมี์ลีกอังกฤษ,กษนะผมขอไปยกคู่ตีสามนะครับแมนยูไนเต็ดเล่นในบ้านโอทัฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดูคู่นี้หน่อยครับเลทเปิดออกมา3เลทด้วยกันนะครับแมนยูต่อลูกครึ่งต่อลูกครึ่งควบ2และต่อ1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับมี3เลทราคาด้วยกันส่วนอัตราจ่ายเนี่ยอย่างเลทลูกครึ่งเนี่ยถ้าเชียร์แมนยูจ่ายอยู่ที่0.88ก็คือเชียร์หนึจะได้88บาทนะครับแต่ถ้าเชียร์ เชฟฟิลล์นะฮะอัตราจ่ายอยู่ที่ลบศูนตัวแดงนะครับก็คือเลทเนี้ยถ้าเชียร์เชฟฟิลล์นะครับจะได้เต็มแต่เสียเสียแค่94บาทก็ยกตัวอย่างง่ายๆหมายถึงว่าถ้าเชียร์หนึบาทนะครับจะได้เต็มก็คือได้ร้อยแต่ถ้าเสียก็คือเสีย94บาทอันนี้คือเลทที่เชียร์เชฟฟิลล์นะครับก็แพ้ได้1ประตูอ่ะถ้าเป็นเลทนี้เชฟฟิลล์แพ้ได้1ประตูนะครับก็ถือว่าได้เฮเต็มๆด้วยนะครับส่วนเลทอ่าลูกครึ่งควบ2เนี่ยนะครับถ้าเชียร์ยูไนเต็ดนะครับจะ จ่ายอยู่ที่ลบศูนตัวแดงนะครับเชียร์้อยได้ร้อยเสีย84นะครับอันนี้คือได้เต็มนะครับแต่ถ้าเชียร์เชฟฟิลด์จะได้อยู่ที่0.78นะครับจ่ายอยู่ที่0.78ก็คือเชียร์100ได้78บาทเข้าใจง่ายๆนะครับทุกคนส่วนอีกเลนนึงนะครับ1ลูกควบ1ลูกครึ่งเนี่ยนะครับถ้าเชียร์แมนยูไนเต็ดจะจ่ายอยู่ที่0.68นะครับคือจ่ายค่อนข้างน้อยเพราะว่า าก็คงมองนะครับว่ามันก็มีโอกาสที่ยูเนเต็ดจะชนะถึง2ประตูนะครับก็จ่ายค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ0.68แต่ถ้าเชียร์เชฟฟิลด์นะครับจ่ายอยู่ที่ลบ0.74ตัวแดงก็คือได้เต็มเสีย74บาทก็คือถ้าเชียร์หนึ่งร้อยนะครับทุกครั้งนะครับผมจะยกตัวอย่างก็คือการเชียร์หนึ่งร้อยบาทก่อนยืนพื้นนะครับแต่ว่ายอดจํานวนที่ทุกคนเล่นก็แล้วแต่ว่าจะเลือกเล่นแบบไหนนะครับส่วนคู่นี้อัตราย,ยิงมากยิงน้อยเนี่ยรวมๆแล้วก็คือจะต้องมี4ดอกนะครับอย สองลูกครึ่งควบ3เนี่ยนะครับก็จะต้องถ้าจะเคียเต็มๆมันก็ต้องทะลุ3ประตูนะครับอย่าง3ลูกนะฮะถ้ายิงรวมกัน3ดอกมันก็เชียร์ฟรีถูกไหมมันต้องลุ้น4ลูกอยู่ดีนะครับก็จะมีเลทนี้แหละครับสลูกครึ่งนะครับถ้ายิงกันเยอะหน่อยก็คือ3ประตูใช่ไหมแต่ว่าจ่ายน้อยครับจ่ายอยู่ที่ศูนย์จุดหกห้านะครับก็ได้แค่65บาทถ้าเชียร์หนึบาทถูกไหม แต่ถ้าเชียร์ยิงน้อยนี่ก็จะจ่ายเยอะหน่อยนะครับก็คือจ่ายเต็มนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้ร้อยเลยแต่ว่าถ้าเชียร์หนึ่งร้อยจะเสีย,ยอยู่ที่เจ็ดสิบสี่บาทนะครับอันนี้คือเลยิงมากกิ่งน้อยนะครับอ่ะแล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็นมุมทีมชนะนะครับเชียร์ยูไนเต็ดก็จ่ายอยู่ที่หนึ่งจุดสองแปดค่ะเชียร์เชฟฟิลด์ก็จ่ายอยู่ที่เจ็ดสิบแปดศูนย์ถ้ามุมเสมออู้เสมอจ่ายเยอะนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่หกจุดสองศูนย์เลยนะครับอ่ะส่วนตรงนี้จบเลขคู่เลขคี่เนาะอ่าก็ตามนี้เลยนะครับขขขข้้าาางงงบนก็เเลลลคคีู่่่ ่วนครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกมุมนี้ครับอ่ะดูตรงนี้ก่อนนะครับมี2เลทด้วยกันนะครับครึ่งแรก45นาทีนะฮะอัตราจ่ายนะครับเชียร์ยูไนเต็ดนะครับยูไนเต็ดต่ออยู่ที่เสมออ่ารึ่งควบลูกนะครับตรงนี้ขึ้นควบลูกนะครับก็จ่ายตัวแดงด้วยนะเนี่ยลบ0.91ตัวแดงจ่ายเต็มนะครับถ้ามีอย่างน้อยๆ1ประตูก็จะได้เฮละนะแต่ว่าอาจจะเฮไม่เต็มอะแต่ว่าก็ถือว่าได้เฮละ นะครับก็จ่ายเต็มด้วยนะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นครึ่งลูกนะครับครึ่งลูกยูนเต็จ่ายอยู่ที่0.75นะครับส่วนเชฟฟิลได้เต็มนะครับจ่ายอยู่ที่ลบ0.84ตัวแดงก็คือถ้าเชียร์เชฟฟิลได้เต็มเสียก็เสียอยู่ลบ0.84นะครับเชียร์100รก็เสีย84ครับเข้าใจง่ายๆนะครับทุกคนแล้วก็นี่เป็นสูงต่ำครึ่งแรกก็ถือว่าต้องมีสประตูนะถ้ามุมน,นี้นะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับหนึ่งลูกนี่ ถ้าหนึ่ง้ายิงแค่ลูกเดียวถ้าเชียร์แมนยูก็เสียมุมหนึ่งนะเสียครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีท่าหนึ่งลูกด้วยนะครับในครึ่งแรกนะครับก็ต้องต้องเชียร์สองลูกนะถ้าจะเชียร์ยิงเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสถิติคู่นี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับคู่นี้เจอกันมาเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ผลงานช่วงหลังในยูดีมากนะครับล่าสุดเอฟเอคัพชนะลิเวอร์พูลสามสองส่วนในเกมลีกในเกมลีกนี่ชนะมาลุลัวนะครับมีชนะฟูลแลมแล้วก็บุกไปได้แต้มจากลิเวอร์พูลด้วยแล้วก่อนหน้านั้นก็ชนะเบอร์ลีนะครับ โอ้โหถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับส่วนเชฟฟิลล์นะครับตอนนี้คืออันดับเนี่ยจมอยู่อันดับบวยของ,องตารนางคะแนนนะครับต่างกันเยอะเลยนะครับเพิ่งจะมี5แต้มเท่านั้นเองนะครับพวกเขาเนี่ยเพิ่งชนะพรีมัตใน f อฟเอคัพมาด้วยนะครับแต่ว่าในเกมลีกก็ยังกระท่อนกระแท่นนะนะมีแพ้สเปอร์แล้วก็อาจจะมีชนะทางนาิงค์เซิลบ้างน,นะครับเป็นชนะเกมแรกรุ่นูกขาดเดียวนะนะั่นแหละ อ่ะนี่ฮะส่วนอันนี้เป็นตารางคะแนนนะแมนยูจากห40แต้มส่วนเชฟฟิลด์บวยครับอันดับ20อยู่5แต้มสิติีเจอกันนิดนึงนะให้เทียบดูกันหน่อยนะฮะให้ทุกคนดูนิดนึงนะเจอกันมาเนี่ยล่าสุดแมนยูบุกชนะเชฟฟิลด์ได้3-2แล้วก็ย้อนกลับไปก่อนหน้านู้นะครับก็เล่นที่โอทับฟอร์ดแมนยูชนะ3-0เห็นว่าถ้าเล่นในบ้านนี้ก็ค่อนข้างจะเชือดขนมกินเหมือนกันนะสำหรับแมนยูไนตดนะครับอ่ะทีนี้ดูจากเลทที่เปิดออกมานะครับ เลทที่เปิดออกมาบัางคับแมนยูเ็ดต้องมี2ประตูผมชอบเลทตรงนี้นะครับลูกครึ่งนะครับก็คือบังคับ2ประตูผมว่าแมนยูดีพอทําได้นะครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดบุกสิบในค่ําคืนวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้เป็นอื่นไม่ได้นอกจากนมนเชสเตอร์ยูนเตลดจากไปนะครับลังเลมีแต่สูญเสียกลัหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีครับ